มาในส่วนของในเรื่องของการฝึกทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสามารถทำให้รอดชีวิตได้
อืม
อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ถ้าสามารถรู้
ครับ
ในขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ ที่จังหวัดยะลาค่ะก็ให้ความรู้ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เพื่อจะเพิ่มทางรอดให้กับผู้ประสบเหตุค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาได้จัดอบรมหลักสูตร Basic Life Support ซึ่งเป็นหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้กับนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัย และอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพรวมกว่า 200 คน เพื่อให้มีความรู้และเพิ่มทักษะในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างๆ รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพทีมอาสาสมัครฉุกเฉินทางการแพทย์ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยทั้งนี้เหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา บางครั้งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุขั้นพื้นฐาน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้รอดพ้นจากอันตราย อีกทั้งยังช่วยลดอาการบาดเจ็บความพิการและเสียชีวิต ซึ่งผู้ให้การช่วยเหลือต้องมีความรู้และมีทักษะถูกต้องเหมาะสม
คุณสุจิตราเจริญประธานชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวว่าหลักสูตรนี้นะครับจะสอนทั้งในการปั๊มหัวใจการผายปอดรวมทั้งการรักษาพยาบาลเบื้องต้นอย่างเป็นระบบตั้งแต่ผู้พบเห็นเหตุการณ์คนแรกหรือผู้ช่วยเหลือที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุจนกระทั่งส่งตัวไปยังการแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะหากคนในครอบครัวประสบเหตุจะทำให้สามารถช่วยเหลือให้พ้นขีดอันตรายได้ครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องผ่านการอบรมที่ถูกต้องนะคะ
อืม
เพราะว่าการที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเราเข้าใจว่าการมีน้ำใจนะคะ
อืม
เห็นผู้ประสบเหตุเราเข้าไป แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ผ่านการอบรมเรื่องปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่ห้ามเลยนะคะเขาอาจจะเป็นหนักขึ้น
อืม ใช่อาจจะเป็นอันตรายต่อคนที่ประสบเหตุได้นะครับฉะนั้นแล้วก็คือถ้ามีอบรมก็คือไปอบรมเถิดนะครับถ้าเกิดมีการจัดในละแวกใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ